ที่แม่ไอ้สติ๊กเป็นเฮ็ดจ้ะ
อันนี้เป็นอีหยังมัน
หืม
mashed potato
เออ อันนั้นเขาเอิ้นว่ามันบด
ครับ อันนี้เป็นอีหยังเป็นกาแฟบีซี่กาแฟจอย
กาแฟบีซี่กาแฟจอย
อันนี้นางบีสิกินนางสิกินหอยด้วย
อันนี้เดี๋ยวนางบีสิเอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
หอยตาแล่
ล้างแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้
อันนี้แม่เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้
แม่นมื้อนี้แม่เฮ็ดกับข้าว
เป็นอาหารฝรั่งเศส
อาหารฝรั่งเศสกินได้บ่
เป็นอีหยังนี้ นี่เป็นหมู
เป็นหมู
The ball of the หมู
ลูกชิ้นหมู
Yes.
หมูสับเขาเอิ้นว่าหมูสับ
ครับ They make the balls. And is uh, the pepper bell like that?
อืมพริกหยวก
And and อีหยังนี้เป็น
พริกใหญ่พริกหยวก
บักเขือปาเตส
บักเขือเทศบ่แม่นบักเขือประเทศ
บักเขือปาเตบักเขือเทศบ่เป็นบักเขือปาเตสเออ
เออ บักเขือเทศ
กับแม่ใส่อีหยังใส่รสดีบ่ใส่ผงชูรสเด้
แม่ใส่คะนอ
อืม
เออ
บ่ใส่ผงชูรส
บ่ได้ใส่ผงชูรส
อันนี้กินกับข้าวดีมื้อนี้บ่มีข้าวเด้
เออ เออ
มีมัน
มีมันบ่เป็นหยังกูกินแต่เนื้อเอา อัน
มึงสิกินอะไร
ก็กินแต่เนื้อก็ได้
บ่กินมัน
บ่ because she's have milk มันมีนมไอไม่กินนม
อันนี้เชฟเชฟ
Chef.
เชฟฝรั่งเศส
เชฟฝรั่งเศส
Chef. Non, je suis pas un chef.
เชฟเชฟบ้านอยู่นี่
เอาไว้นาง บี
T'es le chef.
เฮ็ดบักหอย
Chef étoilé.
Chef étoilé.
เชฟห้าดาว
เชฟ ห้าดาว
Quand même pas, hein.
ครับ
ป๊าดคือดีแท้เชฟห้าดาวพุ่นเด้
Quand même pas.
โอเคสิกินข้าวเด้อ
กินเลยกินเลยไอ้สติ๊ก
นางบีเฮ็ดหอยอีก
นางบีเฮ็ดหอย ไอ้ไอ้ไอ้บ่กินไอ้
นางบีชอบกินหอยหลาย
Do that for me first.
But มึงบอกสิกิน
No, I กิน later นิดหน่อย I I talk first, I work first.
โอเคก็ต่อเจ้าเด้อ
กินเลยกินเลย
เป็นจั่งซี้โอเค
จังซี่โอเคเลยบ่มีปัญหา
บ่เห็นเด้ครับไฟเบิ่ง
บ่เป็นหยังเอา อันนี้ออก
Ok, on peut manger.
On peut manger?
Biel fait ses trucs.
Ah bon, bah alors dis à Jessie qui vient.
Tu as mangé, Jean-Charles?
นี่เป็นจังซี่
Biel fait ses trucs, mais on peut manger.
อ่ะ
Biel va manger le, le poivron, le gars il n'importe.
Biel mange pas les tomates, du coup.
Oui, mais le poivron.
Poivron, bah peu importe.
อันนี้เป็นบักหอยนะคะ
Le vert.
หอยหอย
Ouais.
หอยอีหยังก็หอยนางรม
Non, laisse-le, elle apprendra après.
นะคะมื้อเจ้า
Ok, et il y a une boulette.
เอาไว้ทา
Ouais, ok, ouais.
ผัด อ่าเขาเอิ้นว่าอีหยังก็
De l'ail et tout.
Ok, ouais.
ทำหอยทอด เอาไว้เฮ็ดหอยทอดค่ะ
Toi, tu mets les deux? Ouais.
หอยนางรม ไอสติ๊กหล่อมากๆค่ะ คุณแม่ก็สวยยังสาวแม่นค่ะ แม่เรายังสาวอยู่ ยังดูดีนะคะมื้อเจ้าขา อายุเราก็บ่บ่ได้หลายปานใดนะคะห้าสิบ
Ouais,
แม่สติ๊กนะคะ
Un poivron?
tomate. Ouais, ouais.
ก็ก็ถือว่าอายุยังบ่หลายปานใดเนาะ
Tu mets de la moutarde ou tu veux de la moutarde?
แต่นางบีก็ยังสิสี่สิบแล้วเนาะมื้อเจ้า
Ouais, peu importe. Ok, merci.
อืม
J C, je te sers, hein?
รอยยิ้มแม่คือไอ้สติ๊กคักๆว่าซั่น
It's like a face in my plate. หนาเลย
คือน่ะเออกินกิน กินกินกินทุกคนต้องกิน อันผ้าอยู่ใส่ผ้าเช็ดหน้าบอกก่อน น้ำบักหอยมันไหลออกเดี๋ยวนี้ไอสติ๊ก ไอสติ๊กคิดถึงต้มไก่บ่ซัมวันถาม
Yes.
คิดฮอดบ่
อยากเห็นไก่อบฟางอยู่นี่
อยากเฮ็ดไก่อบฟางอยู่นี่
Parfois, le
โอ้ยเนาะ
Bah,
ฟังเอา ไอสติ๊กบอกอยากเฮ็ดไก่อบฟางอยู่พี่ว่าซั่นเดี๋ยวบีเอาอันนี้มานะคะ เดี๋ยวบีจะไว้ทำเฮ็ดเป็นอ่า
Ça va tomber. Ça va sortir de l'assiette la purée.
เขาเอิ้นว่าอีหยังคือจังนางบีเว้าหนึ่งหันน่ะแหม
Non mais tu la penches, s'il te plaît.
เอ่อทอดหอยนะคะ ทอดหอยค่ะ หอยทอด
Je t'ai servi, hein, mon chéri.
<laughs> อ่อนซ้อนเล็บ <laughs> เอาไว้ขวดค้อยผัวค่ะ <laughs> เออ
เฮ็ดเอียง กับก้อยปัว
Oh my god สิเอาเล็บไปขวด
จอกก้อย
อืม
เออจอกก้อยปัวกับเล็บแมว
<laughs> แม่น
Sers après ou je la sers
ทั้งนี้น้ำตกข้อหมูข้าวเหนียวส้มตำป๊าดเป็นตาแซ่บแท้เอื้อยนางบีเองยังไม่ทันได้กินส้มตำเลยนะคะ
Ouais.
ตั้งแต่มาเนี่ย แล้วก็ปกติก่อนที่เป็นประจำเดือนเนาะนางบีจะชอบเป็นอ่าจะชอบกินหาของ
Non mais je vais goûter la purée parce qu'avant j'aimais pas trop.
แซ่บๆแต่ว่า มานี่นะคะ
Mais.
รอบนี้
Tu m'as parlé. Ouais.
ไม่ได้โหยหาส้มตำแหมเอ้าคือแปลกแท้คือดีแท้ร่างกายฉันคือมาหูความแท้
Il y arrive.
อืม ร่างกายฉันคือหูความแท้เฮ็ดให้ฉันบ่อยากกิน
C'est le goût, hein.
ส้มตำจั่งซี้แหม เธอมาเธอคือรู้
On dirait
ว่าฉันหาของยากจั่งซี้บ่เว้ากับร่างกายตัวเจ้าของ
Pas si
นางบียังบ่มีลูกกับไอ้สติ๊กจ้ายังจ้า ไอ้สติ๊กส่งกาแฟให้นางบีอยู่เนี่ยเดี๋ยวนางบีสิกินกาแฟก่อน
T'achètes du pain
แล้วนางบีก็จะได้ออกไปข้างนอกนะคะมื้อเจ้าค่ะ
Bah non, là, ça va un petit peu, ouais.
T'arrives à le manger quand même?
ตั้งแต่มามื้อเจ้าเอ้ย
Bah moi,
เดี๋ยวผู้นั่นเดี๋ยวผู้นี้อยาก พ้อเดี๋ยวผู้นั่น
je mets, euh, si j'achète, admettons, quatre baguettes,
เอา ผู้นั่นเชิญไปกินข้าว
je les
ผู้นี้เชิญไปกินข้าว
j'en mets genre trois dans le congélateur.
ผู้นั่นอัน อยากพาไปพุ่นมา พี่
Ouais, j'y ai pas pensé, ouais.
ผู้นั่นก็อยากเห็น ผู้นี้ก็อยากเห็นหมู่เจ้า
Pain comme ça en Thaïlande, mais
ชีวิตนางบี เอาอีหลีเด
Que j'ai dit.
แต่นางบีเองก็เข้าใจนะคะว่า ทุกคนเราเราเราไม่ได้เจอกันนาน เขาก็อาจสิแบบว่ามีโมเมนต์ประมาณแบบว่า
Moi, si t'aimes pas.
อยากเห็นหน้า อยากพ้อ อยากเจอจั่งซี้แหละเนาะก็สิเป็นประมาณนี้แหละมื้อเจ้าค่ะ อืม ติดตามตลอดเด้อมากหลาย ขอบใจเด้อจากคุณสปปลาวนั้นชื่อว่าจั่งใดนั้น อยู่ประเทศอีหยังนางบีอยู่ฝรั่งเศสค่ะนางบีอยู่กับสติ๊กอยู่กับพ่อแม่ดูเป็นผู้ดี <laughs> อีหลีติเอื้อย ไอ้สติ๊กอยู่กับพ่อกับแม่เบิ่งเป็นผู้ดี เราเราก็เป็นจั่งซี้นั่นแหละ พูดถึงว่านะ มันอยู่กับนางบีมันดื้อเนาะอีหลีแหละเอื้อยอยู่กับนางบีมันดื้อดื้อบักสติ๊กมันมึน
Un lézard.
กางเกงอนามัยซักได้กี่ครั้ง ซักได้เหมือนกางเกงในทั่วไปค่ะ
Oui, c'est tous des messages.
เท่าที่นางบีติดตาม เอ้ย สอบถามเขาดูนะคะ เท่าที่นางบีสอบถามเขาดูก็คือ
Oui, mais
กางเกงสำหรับ คนที่
Mais il y a des images dedans et
เป็นประจำเดือนแล้วใส่กางเกงในตัวนั้นนะคะ คือไม่ต้อง
Bah, ils disent qu'elle est belle.
ไม่ต้องใส่ผ้าอนามัยนะคะนางบีบอกนะคะว่า
J'ai vu des gens
มันเหมาะกับคน
Elle a vu que
คนคือจังนางบีเลยนะคะ เพราะว่านางบีเป็นคนที่เป็นเมนเยอะเยอะมากนะ คะ แล้วก็
Pour moi, il a dit que c'était une chèvre.
แพ้ผ้าอนามัยขั้นรุนแรงค่ะ คุณรู้ไหมคะว่านางบีเคยแพ้ผ้าอนามัยขั้นรุนแรง จนถึงขั้นไปหาหมอนะคะ จนถึงขั้นไปหาหมอเลยอ่ะคือเบิ่งอะโลดค่ะ แต่ว่าเป็นรอบนี้นะคะนางบีสบายมากค่ะ เพราะว่าบ่ได้ใส่ผ้าอนามัยเป็นประจำเดือนแต่ไม่ได้ใส่ผ้าอนามัยนะคะ เนื่องจากว่านางบีไปไปเดินเล่นๆนะคะ กับไอ้สติ๊กเมื่อวานก่อนนะคะ แล้วไปเจอกางเกง ไปไปซื้อไปซื้อพวกชุดชั้นในเนี่ยแหละค่ะย่างเข้าไปในร้านแล้วบัดนี้ไปพ้อ เอ๊ะ อันนี้ทำไมมันคือจังแบบอีหยังแปลกๆ ก็เลยถามพนักงานขายนะคะบัดนี้บัดนี้เพิ่นบอกว่ามันเป็นกางเกงอนามัยเหมือนผ้าอนามัยเลยนะคะ แต่เราไม่ต้องใส่ผ้าอนามัย และซึมซับได้ดี เขาก็บอกว่ามันซึมซับได้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะคะน้องบีก็เลยว่าอ้าวแล้วคนที่เป็นเลือดเยอะๆเยอะๆอย่างแบบนี้ล่ะ จะต้องกังวลไหมเขาบอกบ่ต้องกังวลเพราะว่ามันซึมซับได้ดี เมื่อวานนี้นะคะ เป็นวันที่นางบีเป็นเมนด้วยนะคะพระเจ้าค่ะ ก็เลยเอามาลองใส่เบิงค่ะ แล้วเป็นวันแรก เป็นวันแรกที่เป็นน่ะ มันจะเป็นเมนเยอะใช่ไหมคะ มันจะเป็นเยอะมากนะคะ จะเป็นเยอะมากๆนะคะพอนางบีเอามาใส่นะคะ เมื่อวานนี้กล้าพูดเลยค่ะว่า
Tu dois travailler.
มั่นใจสุดๆนะคะนางบีรู้สึกว่ามันมันใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมากนะคะบ่ต้องแล่นเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะเช็คดูนะคะ ทุกๆสองชั่วโมงนะคะ จะต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกสองชั่วโมง ทุกสามชั่วโมงจังซี่นะคะ กังวลว่ามันสิเต็มบ่อย่างซี่ เมื่อวานนี้ได้ใส่ไปนะคะ บอกเลยค่ะว่าดีมาก แล้วก็มันก็สามารถซักได้ปกติเหมือนกางเกงในเราทั่วไป เออ อืมอีหลีค่ะ แบบนั้นนางบีโอ้นางบีทำทำไมนางบีชอบจังเลยนางบีแบบบางคนก็เห็นอยู่นะคะคือคือนางบีโพสต์ลงในเฟซส่วนตัวก็มีนะคะมือเจ้าขาคอมเมนต์บางคนเพิ่นก็บ้าบอกว่า ไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นประจำเดือนเยอะมากๆ คือนางบีเองก็เป็นเยอะมากๆนะคะมือเจ้าขาไม่รู้สิมากน้อยของแต่ละคนมันมันยังไงอะนางบีเองก็บ่ฮู้กันเนาะหันได้ว่าสำหรับนางบีนางบีก็คิดว่าตัวเองมาเยอะนะคะ คือจะต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆสองชั่วโมงบ่ซั่นก็เต็มบ่ซั่นก็ล้นออกจังซี่แหมนางบีถือว่ามันโอเคมากๆเลยแหละ โอเคมากเลยนะคะ แต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจซักนะคะมือเจ้าขา เวลาซักทำยังไง เวลาซักคือเราเอาไปเฮาเฮาไปเปิดก๊อกจังซี่ไหมคะ เปิดก๊อกใส่ให้สิเว้าแบบง่ายๆก็คือล้างเลือดออกก่อนจังซี่แหม เปิดน้ำก๊อกใส่ให้เลือดมันออกนะคะ แล้วก็ซักปกติแค่นั้นเอง ซักปกติก็คือใส่พวกเครื่องซักพงซักผ้าอย่างจังซี่ก็ได้นะคะนางบีเป็นแล้วไม่ปวดท้องนะคะ เพราะว่านางบีกินบีบูมค่ะนางบีกินบีบูมนะคะ สมุนไพรสำหรับผู้หญิงนะคะนางบีไม่เคยปวดท้องประจำเดือน ตั้งแต่กินกินบีบูมสมุนไพรของนางบีเนี่ย เอาเว้าอีหลีค่ะนางบีบ่เคยมีอาการปวดท้องอีกต่อไปเลยหลายปีแล้วค่ะสามสี่ปีแล้วนะคะ แต่กี้ก่อนที่จะเป็นน่ะ ก็ปวดขณะที่เป็นก็ปวดค่ะ แต่ตอนเนี้ยคือสมุนไพรบีบูมของนางบีมันเป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะมันเป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะพอเฮาได้กินตัวนี้ไปนะคะมือเจ้าขาสมุนไพรมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เป็นที่ยอมรับของหมอทั่วโลกอยู่แล้วนะคะว่าสมุนไพรคือ the best เนาะเพราะของนางบีมันมันมีแต่สมุนไพรก็กลายเป็นว่า มันเฮ็ดให้เฮาน่ะค่ะ ไปช่วยในเรื่องของเวลาเฮาสิเป็นประจำเดือนจั่งซี้อะมันก็เฮ็ดให้เฮาบ่ปวดท้องเออนางบีก็ไม่เคยปวดท้องอีกต่อไปเลยจ้ะตัวละกี่บาทคะที่นางบีไปได้มาเมื่อวานนี้นะคะ มันมีอยู่สองขนาดนะคะ ขนาดหมายถึงว่าอะไรสองไซส์เหรอไม่ใช่ค่ะสองสองขนาด นั่นก็คือมันเอ่อมันจะมีตัวที่วันที่ประจำเดือนคุณมาเยอะมากๆนะคะ ตัวนี้จะอยู่ประมาณพันห้านะคะพันสี่พันห้าอยู่ที่เรทเงินนะคะพันตีถ้าเกิดว่าตีเป็นตัวเลขกลมๆแบบให้เข้าใจง่ายๆก็คือสำหรับอันที่มาเยอะๆวันแรกนะคะ ตัวหนึ่งก็จะอยู่ที่พันห้าร้อยบาทสำหรับวันที่มาแบบหลังจากที่วันแรกที่เบนมาเยอะๆแล้วเป็นเม้นมาปกติอย่างซี่นะคะ ก็สิอยู่ตัวละพันสองประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอ่อนางบีบ่ได้ซื้อตัวที่วันที่มาน้อยมากนะคะ มันเมนคนเราเนาะมันจะไม่ได้เป็นแบบมาเยอะที่สุดตลอดทั้งสัปดาห์หรือว่าตลอดทั้ง สามสี่ วันไม่ค่ะ มันจะมาเยอะแค่วันแรก แล้วมันก็จะลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆแม่นบ่นางบีก็ซื้อซื้อแบบอ่าวันที่มาวันแรกเยอะๆมาตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อวันที่แบบว่าวันถัดๆไปที่เมนมาปกตินะคะ มาอีกสองโตค่ะมื้อเจ้า เออ มันสุดยอดมากเลยอ่ะนางบีชอบนะคะ ชอบ ยังมีงานหนังหรือละครบ้างไหมอยากดู บ่รับ <laughs> บ่ทันได้รับงานจ้ะเอื้อยค่ะยังยังไม่ทันได้รับงานสำหรับอันอันนี้เด้อแต่ว่ามีอยู่ค่ะนางบีไปถ่ายไว้ เป็นหนังของ Netflix นะคะ แต่ว่าจำบ่ได้ว่าเป็นเรื่องอีหยังเนี่ยต้องกลับไปถามเขาก่อนนะคะ ว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องอีหยังจำชื่อเรื่องบ่ได้อีหลีค่ะจำชื่อเรื่องไม่ได้จริงๆนางบีแสดงกับพี่หม่ำนะคะ กับพี่หม่ำ
Regarde pas trop, hein.
กับพี่หม่ำแล้วก็กับผู้ใดอีกฮึเออจำบ่ได้นะคะ
Donne une cuillère à soupe, je vais servir vite, peut-être qu'elle va manger maintenant.
คุณสวรักษ์บอกว่ากินดีค่ะ ไม่ปวดท้องอู้เลิศมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
C'est une sorte de pain, mais je- tu vois, c'est un peu bizarre.
ขอบคุณค่ะ อันนี้จะเป็นหอยนางรมที่นางบี แกะ
Pour les véganes, je crois. Enfin, un truc. Euh,
แกะไว้นะคะ มื้อเจ้าค่ะ
Les véganes, ils aiment bien manger ça.
Dimitri, est-ce que je sers
C'est c'est,
นางบีแกะไว้
je crois, vingt-cinq grammes pour euh,
นี่
cent grammes de pain.
C'est du bon ça.
Bah, pas.
โอ้ย ลืมกินกาแฟค่ะ
Enfin, c'est une sorte de pain, quoi, je sais pas. C'est de la farine.
Dis-moi, je sers ou pas?
ลืมกินกาแฟ
Non, on va se servir, t'inquiète.
กินกาแฟก่อนนะคะทุกคน ไอสติกส่งกาแฟไปให้ เอาพ่อพอกินข้าวบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
Finish, hein?
ปาดคือกินเร็วแท้
Mm-mm. Ou celui-là, ou celui-là, ou celui-là, ou celui-là.
จ้าจ้า เดี๋ยวกินจ้า
Ou là, c'est que la viande là.
She said this is the, the meat.
Ça, c'est que la viande, et là, c'est du poivron, tout seul. Et tout le reste, c'est les tomates.
อืม
Donc tu choisis ce que tu veux.
Ouais, je t'inquiète.
สวัสดีค่ะ ที่นี่ตอนนี้กี่โมงแล้วไอ้
สิบสี่
บ่ายสองห่างกับเมืองไทยหกชั่วโมงค่ะ
บ่ายสองหกนาที
Tu manges plus ta purée, Dimitri, et tout le reste de ton poivron.
อืม
J'ai mangé.
Ton poivron, il est là, tu rigoles?
Bah, je, je vais le manger, j'ai pas fini.
เฮ็ดอิหยังให้แม่ย่ากินน้องบี
Ah, t'as pas fini.
บ่มีข้าวแม่เอ้ยบ่มีข้าวค่ะน้องบีก็เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำเพิ่นก็เลยเฮ็ดอันหมู
หมู
อบหมู
หมู
หมูสับ เขาเอิ้นว่าอิหยังนี่สิเฮ็ดใส่บักพริกเฮ็ดใส่บักเขือเทศน่ะแหม
เอ้ามึงสิเฮ็ดจั่งซี้กับใส่บักพริกสิเป็นดีเด้
Jean-Charles, il est rentré dans son coffre ou c'est comment?
De farine.
หือ
Ouais. Ah,
Il est où?
อันนี้ค่ะ กับข้าวแม่ย่าเพิ่นเฮ็ด เออ ไอ้สติ๊กอยู่ฝรั่งเศสจ้า
ครับผม
ไอ้สติ๊กอยู่สุรินทร์
นางที่มีผัวฝรั่งเศสเว้าอีสาน
On va voir sa tête.
อืม
Hmm.
เดี๋ยวสิกินก่อนค่ะ
นางบิชอบมีผัวเว้าอีสานบ่
บ่
อยู่มึงอยาก
ฮ้อน
กูกูเว้าไทยกับอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
บ่
เป็นหยัง
Après, c'est pas aussi relevé que B, mais
ฮ้อนฮ้อน
กูเข้าใจมึงเว้าอิหยังกับทุกคนเด้
กูสิเปลี่ยนหมู่เราเปลี่ยนภาษาเว้าเถาะอย่าให้บักสติ๊กมันเข้าใจ
oh, c'est bien, ça fait plaisir.
ดีบ่
หืม
แซ่บเด้นี่ อย่าว่าไป
C'est bon. Ah,
กาแฟ น้องบีแซ่บจอยแมน
je t'ai dit que j'ai une âme de chef.
อันนี้เชฟ
Hein, je- L'année prochaine, je t'en ferai des plusieurs boulettes pour toi.
เซฟ แซ่บแม่แซ่บแซ่บ
C'est,
แซ่บแซ่บหลาย
tu peux dire à Jean-Charles,
กินก้น ค่ะเดี๋ยวเพิ่นเสียใจ
oui, elle aime bien.
Bi elle dit qu'elle aime bien Jean-Charles.
อืม
He said you must be hungry then.
Non, mais ça me fait plaisir.
กิน
Oh, Hélène.
Tu vois, avec des petits morceaux d'ail, du poivre.
อืม
แซ่บเนาะ
มึงบ่กินกับอันนี้ vegetable
มันมันเหม็นไอไม่ชอบมันเหม็นขิว
มึงบ่ชอบบักเขือเทศ
มึงหูกูบ่กินมะเขือเทศเด้
กูฮู้ and อันนี้ pepper แบง
มันเหม็นมึง
ยังเหม็น
เหม็น is stink.
and เหม็นคืออาหารมึงเด้เหม็นด้วย
You remember this one I not eat even in the pizza like that and I get headache.
อืม
เวลานางบีกินพริกหยวกนางบีปวดหัว
Elle mange pas de poivron et de tomates.
Hum, mais après, elle peut manger que ce qu'il y a dedans.
อืม
You can eat more meat there.
Il n'y a pas de problème, hein.
พ่อแม่สติ๊กเว้าอังกฤษได้บ่บ่จ้ะ เว้าบ่ได้
C'est pas grave, hein.
Mm.
J'ai bien fait.
เว้าบ่ได้เลย
Bah, de toute façon, à chaque fois, il en reste. Alors, on fait une boulette ou deux.
Ouais.
Mais j'en ferai plusieurs l'année prochaine.
กินได้แต่เนื้อ
มึงมื้ออื่นมึงอยากกินหมาบ่
กินหมา
Not the ม้าหมา
มา
หมาใหญ่
บักกะสติ๊กถามว่ามื้ออื่นกูอยากกินหมาบ่ว่าซั่นน่ะ
No กูบ่กินหมา I mean horse.
เนื้อม้าเฮ็ดอิหยังกิน
De la viande de cheval, tu sais cuisiner?
Ouais, bah ça se cuit à la poêle
ลาบ
Mais c'est
aussi.
ม้าบ่
comment ça, rhum, rhum steak ou je sais pas là, c'est pas ça?
La viande de cheval, c'est en forme de steak ou ça peut être en forme de rôti. La viande de cheval.
En steak, c'est mieux, non?
En steak, et tu fais roussir un petit peu d'ail, du beurre, et tu fais revenir dedans, mais pas longtemps cuit,
Ça peut être bien.
มื้ออื่นกูบ่อยู่
parce que sinon ça doit pas être fort cuit du, du cheval.
C'est bon?
Juste c'est c'est ah ouais, c'est bon.
J'ai oublié comment c'était.
Le goût, c'est bon.
She said it's nice, this the horse.
Il faut trouver une chevaline aussi.
We can do if you want.
มื้ออื่นกูบ่อยู่
C'est bon du cheval. Tu fais pas fort cuire, hein, jamais fort cuire. Et tu fais chauffer ton beurre et ton ail,
Mm.
ça roussit, et tu fais revenir, euh,
ได้กิน ข้าวคือบ้านเฮาบ่ หรือกินแต่กับข้าว
Mm.
นางบีก็กินแต่กับข้าวจ้ะเอื้อย
tu fais deux, deux fois de chaque côté, pas plus.
Here we go.
Ça se mange un peu saignant.
เขาเจ้าพากันกินขนมปังนางบีก็กินเอาแต่กับมัน <laughs> ให้สติ๊กแล้วสิพาสวดมนต์อีกแล้วจ้าพาสวดแล้วเด้นึงหันนั้น
Attention, la tomate, elle va se... Ouais, elle s'est désagrégée. Voilà.
Voilà.
อ๋อน้องบีปวดหัวอีกแล้วเป็นอะไรไม่รู้
Plaisir, t'aimes bien. Tu veux encore le bout de tomate, encore euh...
อือ
Non, c'est pas, il est parti.
Ouais, vas-y. Tu veux celle-là aussi?
Non, non, c'est bon.
เนาะเอานางบีฝากไว้เท่านี้ค่ะนางบีปวดหัว
Il en reste. Comme ça, je vais mettre tout dans un Tupperware.
น้องบีปวดหัว เดี๋ยวพ้อกันใหม่อย่าลืมกาแฟนางบีนะคะมื้อเจ้าค่ะ
Et je fais le live.
อย่าลืมกาแฟนางบี
กาแฟจอย
เนาะกาแฟจอยอีหลีค่ะ เอาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ